สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บของเรานะคะ ก็เข้าโหมด ลุงป้าพาเที่ยวนะคะ วันนี้หลังจากเราเสร็จธุระในการเอาน้ำปลาร้าไปส่งแล้วก็มีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ตลาดน้ำบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็มีจัดเทศกาลตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 28 กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะวันนี้จะพามาดูนะคะ สินค้าขึ้นชื่อของเรานะคะ พวกปลาสลิดต่างๆ อะไรก็แล้วแต่อยู่เยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมทั้งตลาดเก่านะคะ แล้วก็จะพาไปดูว่าตลาดบางพลีของเรามันมีอะไรบ้าง วัดบางพลีของเรามีอะไรขึ้นชื่อบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้ามาจะเจอเลยก็คือปลาสลิดแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะมีหลากหลายราคานะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยมาเที่ยว ก็อยากจะให้ลองมาดูกัน แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ น้ำนี่ก็คือปลาเยอะมาก มีการให้อาหารปลา แล้วก็มีสินค้าต่างๆ ของโบราณต่างๆ ผักสดนะคะ ผักพื้นบ้านนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมเลย โหลนปูนะคะ อร่อยมาก ตัวนี้จะเป็นแกงส้มมะรุมบอกเลยว่าที่บ้านมาทุกครั้งต้องซื้อติดไม้ติดมือ เอาไปทานกันเลย แล้วก็จะมีเป็นพวกกระเป๋านะคะ พวกข้องพวก สำหรับไว้ห้อยต่างๆ แต่วันนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวเนาะ พาครอบครัวมาเที่ยวเราก็จะพามาให้อาหารปลา ตรงนี้นะคะจะเป็นเรือแพสำหรับที่แบบใครมาบางพลีนะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลากันตรงจุดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อขนมปังมาให้หลานน้อยก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะก็อากาศดีมากเลย วันนี้คิดว่าฝนจะตกแต่ไม่ตกค่ะทุกคน ฝนไม่ตกอากาศดีมากแล้วก็ไม่มีแดด ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ แนะนำให้มาวันธรรมดานะทุกคน เสาร์อาทิตย์นะคะ คนจะเยอะมากๆเลย แล้วก็แต่ว่าก็คือว่าถ้าเราหยุดงานสะดวกมาเสาร์อาทิตย์ก็ดีอย่างคือว่าสินค้าจะเยอะ อย่างวันนี้นะคะที่เจี๊ยบพามาเที่ยววันนี้ก็ของขายก็จะไม่เยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าส่วนมากเขาก็จะมาเปิดขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์กันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบริการให้นั่งเรือชมตามริมแม่น้ำนะคะ ค่าบริการเท่าไหร่พอดีไม่ทราบเหมือนกันไม่เคยถามเนาะ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะแพงค่ะ น่าจะท่านละ 40 บาทหรือ 50 บาท ก็วนชมรอบนึงนะคะ ตอนนี้ก็ไปซื้ออาหารปลามาแล้ว อาหารปลาก็มีหลากหลายราคานะคะ มีตั้งแต่เป็นพวกอาหารเม็ด ขนมปัง แล้วก็ขนมหลากสีให้ปลานะคะ ถ้วยที่เจี๊ยบถืออยู่ตรงนี้นะคะ ราคา 20 บาท ถ้วยเล็กก็มีนะคะทุกคน เงินที่เราซื้ออาหารปลามานั้น 20 บาท ทางวัดก็จะนำไปบูรณะนะคะ ไปทำบุญ ช่วยเอาเงินตรงนี้เป็นรายได้เข้าวัดไปนะคะ วันนี้ก็โอ้โหบอกเลยว่ามีความสุขสุดๆเลยบรรยากาศดี แล้วก็ได้พาคุณพ่อแล้วก็หลาน พวกพี่สาวได้มาเที่ยวกันปลาจะตัวใหญ่มากบอกเลยว่าข้อแนะนำอย่าไปอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวจะเหมือนเจี๊ยบน้ำดีดมาที่บอกเลยว่าน้ำค่อนข้างมีกลิ่นคาวนิดนึง
อยากฟิวเรือ
แต่ว่า ธรรมชาติสุดๆเนาะ
โอ้
เราก็ซึมซับความเป็นธรรมชาติไป ถ้าใครนะคะยังมาไม่ถูกหรือยังไงลองเข้าไปดูที่Google Map ได้เนาะทุกคนเนาะ search เลยหลวงพ่อโตบางพลีนะคะ มาไม่ไกลนะ แล้วถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆสมุทรปราการนี่มั่นใจว่าทุกคนต้องเคยมาเที่ยวบรรยากาศจะดีมาก เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาเข้าไปชมตลาดเก่า ตลาดบางพลี100 ปีนะ ถ้าเกิดใครเคยดูข่าวนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าตลาดไฟไหม้เนาะแล้วก็เนื่องจากมันนานมากแล้วสะพานมันยุบตัวลงนะคะ ยุบตัวลงแล้วก็พังไปทั้งแถบแล้วก็เกิดไฟไหม้ ตอนนี้นะคะได้บูรณะทำขึ้นมาใหม่แล้ว ก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆในช่วงนี้ แล้วก็คนไม่เยอะด้วย รับรองและที่นี่ก็ปลอดโควิดนะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเขาจะตรวจโควิดกันทุกคนเลย แล้วก็มาเที่ยวนี่รับรองสิ่งที่คุณจะได้คือหนึ่งความอิ่มเอมใจวันนี้นะคะ เจี๊ยบไม่ได้พาเข้าไปถ่ายข้างในเนาะเวลาเราค่อนข้างจะจำกัด เราก็เลยพาเดินเล่นรอบนอกกันไปก่อน พามาให้อาหารปลามาให้คนแก่ได้นั่งพักบรรยากาศเย็นๆนะคะ ธรรมชาติตรงนี้นะคะปลาตัวใหญ่มากบอกเลย เจอน้ำกระเด็นกระดอนใส่หน้าไป2 รอบ แต่ก็ได้ feel นะคะ feel ของแบบบรรยากาศสุดๆเลย ทุกคนคะอยากจะบอกว่า ตอนนี้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะบางทีก็เหนื่อยเนาะพากันมาเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้าง ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินนะคะบางคนบอกว่าอุ้ยไม่พอไม่อยากไปเที่ยวเลย รอให้มีตังก่อนเนาะค่อยไป บอกเลยค่ะถ้าเกิดเรารออย่างนั้นน่ะ เราไม่ได้เที่ยวง่ายแน่นอนนะคะ อย่างเจี๊ยบวันนี้นะคะ ใช้เงินในการเที่ยวทั้งครอบครัวไปทั้งหมด 200 บาทเอง ซื้ออาหารปลานะคะ ไปประมาณ 80 บาท แล้วก็ซื้อขนมซื้อน้ำระหว่างทางกินกับหลานนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแล้วก็ซื้อขนมให้คุณพ่อ หมดงบไปเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นงบประหยัดนะคะ เรามาเที่ยวได้โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ เพราะว่าตลาด บางพลีของเรานี้ก็คือว่ามาไม่ได้เสียค่าเข้านะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายส่วนอื่น นอกจากว่าเราจะใช้จ่ายส่วนต่างของเราเองขออนุญาตเช็ดหน้าก่อนนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะกระเด็นใส่หน้าแบบรุนแรงหนักหน่วงมาก อันนี้ไม่ได้อ้อนวอนหรือซบอะไรนะคะ ทุกคน ขอเอากางเกงนะคะ ของเฮียสมพงษ์มาซับหน้าให้หน่อย น้ำเต็มหัวเลยจ้า เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาทุกคนเข้าไปดูตลาดบางพลีเก่าที่ว่าก่อนหน้านี้ไฟมันไหม้นะทุกคนแล้วมันยุบนะเอ็นดูน้องหมามากค่ะ นอนสบายจ้า แม่ค้าเขาบอกว่าห่อกลับบ้านได้นะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ เนี่ยค่ะ ตลาดโบราณบางพลีนะคะ ตรงนี้นะคะปกตินะคะเสาร์อาทิตย์ร้านค้าจะเยอะมาก คนจะค่อนข้างเยอะมาก แต่วันนี้ที่เจี๊ยบมานี่ก็คือเป็นวันปกติวันธรรมดาเนาะไม่ใช่นักขัตฤกษ์อะไร เพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จริงๆเราก็จะมาไม่ไหวคนมันจะแออัดมากสองข้างทางก็คือว่าร้านค้านะคะ จะเปิดหมดเลยจะเต็มไปหมดเลย แต่เจี๊ยบมาวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เปิดเป็นบางร้าน ที่นี่นะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ เป็นพวกขนมโบราณ จะเป็นรุ่นแบบว่าคุณยายคุณแม่ของเราเลยค่ะที่ทำอันนี้เป็นขนมไข่ค่ะ40 บาทเอง อร่อยมาก จะเป็นขนมสูตรโบราณนะคะ ต่างๆ รสชาติบอกเลยว่า เด็ดดวงค่ะ ถ้าผ่านมาเราก็ต้องลอง ปลาสลิดก็ต้องลองนะคะ บอกเลยว่าขึ้นชื่อมากเลยของบางพลีเรา ปกติสองทางที่เจ๊ยบเดินไปตรงเนี้ยของจะขึ้นเต็มเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันปกติเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยได้ตั้งร้าน ก็จะมีเปิดตั้งร้านบ้างเป็นบางร้าน ใครเคยทานไหมคะ มะยมหวานไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะเจ๊ยบจำไม่ได้แล้ว ตอนเด็กๆก็จะซื้อกินบ่อยไม้ละ1 บาท แต่ว่าตอนนี้ขายแพงมากเลย เราก็ตามเศรษฐกิจตามยุคสมัยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะมีแบบหลากหลายให้เลือกมากเลย เดี๋ยววันนี้เจี๊ยบก็จะพาไปทางลัด รอบแรกตอนที่เจี๊ยบเดินมานะคะ ทุกคนเจี๊ยบก็จะมาทางเรือ มันจะมีเรือให้ข้ามนะ เสียแค่คนละ1 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าขากลับตัวนี้เจี๊ยบจะพาคุณพ่อเข้าไปซื้อของในบิ๊กซี ก็เลยจะพาเดินอ้อมทางลัด ตอนนี้นะคะเรามันมีทางลัดแล้วปกติอะค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันจะยังไม่มีสะพานเนาะ มันก็จะต้องเดินข้ามเรือไปค่ะเป็นเรือข้ามฟากนะคะ เสียคนละ1 บาท แต่ว่าตอนนี้ทางวัดทางบางพลีกับบิ๊กซีได้ร่วมมือกันนะทุกคน เขาก็ทำสะพานข้ามให้เราข้ามไปอย่างสะดวกเลย เดี๋ยวก็จะพาข้ามไปทางนี้ลัดไปแล้วก็ ไปบิ๊กซีกันที่จอดรถนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกมาด้านหน้านะคะ ก็สามารถเข้าไปจอดด้านหน้าวัดได้เลย เข้าไปจอดด้านหน้าวัดหลวงพ่อโตบางพลีได้ แต่อย่างของเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบมาเส้นหลังเจี๊ยบสะดวกเพราะว่าเจี๊ยบจะแวะบิ๊กซีด้วย ตอนกลับก็เอาเข้ามาจอดด้านหลังนะคะ ตรงร้านด้านหลังร้านในสุดของบิ๊กซีนะคะ แล้วก็เดินข้ามเรือไป ตอนนี้นะคะทางชุมชนนะ ชุมชนบางพลีนะคะเขาก็จัดกิจกรรมนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ มีการละเล่นต่างๆมากมายนะคะ